สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับอาหารและสุขภาพอนามัย ผมก็จะพาท่านไปพบกับร้านอาหารอร่อยร้านหนึ่ง ใกล้กับเขางูราชบุรี ชื่อว่าบ้านรั้วไม้ สถานที่ตั้งก็หาไม่ยากครับ เปิดแผนที่ดูก็เจอแบบนี้แล้ว ทางไปร้านบ้านรั้วไม้ ผมก็จะขอเริ่มต้นจากแยกเขางูหนึ่งเช่นเดิมครับ คนราชบุรีก็มักจะเรียกกันว่าแยกนิสสัน เพราะว่าใกล้ๆนี้ก็มีบริษัทรถยนต์นิสสันอยู่ด้วย เดินทางไปตามเส้นทางที่ผ่านหน้าวัดอรัญญิก จนกระทั่งถึงแยกเขางูสอง ตรงนี้ถ้าตรงเข้าไปก็จะถึงอุทยานหินเขางู เลี้ยวขวาตรงแยกไฟเขียวไฟแดงนี้ ทางด้านขวามือจะเห็นสำนักงานเทศบาลตำบลเขางู ตรงไปอีกไม่ไกลทางด้านซ้ายมือก็จะมีทางเข้าอุทยานหินเขางูอีกแห่งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะผ่านวัดราชสิงขร ทางด้านซ้ายมือก็จะมีพระพุทธฉายองค์ใหญ่อยู่ ตรงไปอีกไม่ไกลจะมีทางแยกไฟเขียวไฟแดงอีกแห่งหนึ่ง ผ่านแยกนี้ไปอีกสักพักหนึ่งก็จะเห็นทางเข้า อยู่ทางฝั่งขวามือ หากท่านใดเลยทางเข้านี้ไป จนกระทั่งถึงวาสนาดีรีสอร์ท ก็แสดงว่าเลยแล้วนะครับ ยูเทิร์นกลับได้เลย เมื่อเลี้ยวเข้าเส้นทางนี้ไปแล้วไม่นานก็จะถึงร้าน ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีป้ายชื่อร้านตั้งอยู่ริมถนน เมื่อเลี้ยวซ้ายเข้าไปหาที่จอดรถแล้ว ก็จะเห็นบริเวณร้านร่มรื่นสวยงาม สะอาดสะอ้านครับ เจ้าของร้านออกมาต้อนรับ เป็นหนุ่มหล่อชื่อว่าคุณภูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมภูนะครับอันนี้ใบเฟิร์นครับผมร้านอาหารบ้านรั้วไม้ยินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับร้านอาหารบ้านรั้วไม้ราชบุรีครับผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านครับร้านอาหารบ้านรั้วไม้ก็เป็นอาหารสไตล์ไทยจีนครับแล้วก็มีซีฟู้ดครับผม อยู่เส้นอุทยานหินเขางูครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับครับผม
ก่อนจะสั่งอาหารชวนกันอ่านเมนูก่อนครับ ปลาอินทรีทอดน้ำปลา ปลากระพงคลุกฝุ่น ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว ปลากระพงสามรส ปลากระพงผัดขึ้นฉ่าย ต้มยำปลากระพง เมนูทะเลก็เช่น หมึกน้ำดำ หมึกผัดไข่เค็ม ไข่หมึกทอดกระเทียม สตอผัดกะปิกุ้ง หอยลายผัดพริกเผา แล้วก็ยังมีเมนูอาหารอื่นๆอีกมากมายนะครับเมื่อสั่งอาหารไปแล้ว เดินชมภายในร้านสักหน่อย ก็จะมีของเก่าของโบราณนำมาตั้งโชว์ไว้มากมาย เห็นแล้วก็นึกถึงความหลัง วันเวลาย้อนผ่านมาให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง เยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่เคยเห็นเลยก็ได้เห็นที่นี่แหละครับ เดินชมของในร้านยังไม่ทันทั่ว อาหารมาแล้วครับ อาหารวันนี้สั่งสตอผัดกะปิกุ้ง กุ้งแม่น้ำทอดเกลือ ต้มยำปลากระพงน้ำใส ตามด้วยหมึกน้ำดำและข้าวสวยอีกหนึ่งโถ ส่วนภาพอาหารต่างๆที่ลงต่อจากนี้ น่ากินทั้งนั้นครับ แต่สั่งไม่ไหว ลงให้ดูยั่วน้ำลายไปงั้นเอง อิ่มหนำสำราญแล้วผมสรุปได้ว่า ร้านบ้านรั้วไม้นี้ อาหารอร่อย สะอาด บริการดีรวดเร็วและเป็นกันเอง บรรยากาศของร้านโปร่งและเย็นสบาย ร้านอยู่ห่างจากอุทยานหินเขางูเพียง 5 นาที เปิดให้บริการทุกวัน 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองราชบุรี ที่สำคัญราคาไม่แพงครับ เรียกว่าเหมาะสมกับคุณภาพอาหาร หากท่านผู้ชมท่านใดไปเที่ยวราชบุรี ก็หาโอกาสไปแวะ กินอาหารที่บ้านรั้วไม้นะครับ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน หากโอกาสหน้าผมได้พบร้านอาหารถูกใจ ก็จะนำมาแนะนำให้รู้จักกันอีก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ